เตรียมสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทนีโอไลฟ์นะครับก็ชุดหนึ่งก็20
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเอาชุดแบบสมบูรณ์มีบัตรสมาชิกด้วยก็
ฮะ
ชุดละ50 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นการสมัครเป็นสมาชิกของบริษัทนีโอไลฟ์ของเราหลังจากสมัครเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วท่านก็จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนจำหน่ายอิสระของบริษัท
ครับ ครับ
หรือเป็นสมาชิกผู้ร่วมธุรกิจอิสระของบริษัท
ครับ
นะบริษัทก็มีสินค้ามากมายอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว
ครับ
นะครับท่านก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดของสินค้า
ฮะ
นะครับจากแฟ้มคู่มือดำเนินธุรกิจ
ครับ
หรือจากบอร์ดกิจกรรมต่างๆบอร์ดผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทที่มีจัดเตรียมไว้ที่ศูนย์สาขา
ฮะ ฮะ
ทั่วประเทศไทยของเรานะครับในแฟ้มก็จะมีรายละเอียดนะสารสกัดอะไรบ้างนะครับมันมีดีมีคุณประโยชน์มี
ครับ
อะไรอย่างไร
ฮะ
นะครับก็จะมีอยู่ในนี้รายละเอียดทั้งหมดเลย
แล้วก็มี
นะครับแล้วก็มีสินค้าอุปโภคบริโภคอีกมากมาย
สินค้าต่างๆ ครับ
พี่น้องก็สามารถที่จะซื้อสินค้าเนี่ยสะสมได้
ครับ
นะจะซื้อเป็นชิ้นจะซื้อเป็นกล่องจะซื้อเป็นขวดนะครับบริษัทเราจำหน่ายสินค้าและสินค้าทุกตัวมีคะแนน
ฮะ ครับ
หรือจะซื้อไปหลายอย่างหลายชิ้นเราก็จัดเป็นเซตเป็นโปรโมชั่น
ครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรนะครับครบรอบ10 ปีของบริษัทและโปรโมชั่นเพื่อคนรุ่นใหม่
ฮะใช่ ครับ
นะครับให้พี่น้องนะครับในช่วงเดือน2 เดือนนี้
ฮะ
นะพี่น้องก็สามารถที่จะได้ส่วนลดพิเศษ
ครับ
ได้ส่วนแถมพิเศษเพิ่มเติมเข้าไป
ฮะ ครับ
หลังจากนั้นซื้อไปเรียบร้อยแล้วท่านก็จะได้คะแนนสะสม
ครับ
นะพอได้คะแนนสะสมก็เอาคะแนนสะสมนั้น
ฮะ
นะซึ่งเกิดจากยอดซื้อยอดขาย
ฮะ
นะครับไปคิดเป็นเงินปันผลตอบแทนจากการขาย
เป็นคอมมิชชั่น
หรือเขาเรียกว่าคอมมิชชั่น
ครับ
ตามระบบแผนการตลาดที่บริษัทได้จดทะเบียนกับสคบเอาไว้
กับสคบไว้ครับ
และก็นอกจากนั้นขายตรงยังมีการรับประกันอะไรต่างๆอีกมากมายเดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้าย
คืน จะตอนท้ายแต่ช่วงนี้เนี่ยไปดูเลย
ครับก็พอประสบความสำเร็จในการขายมีรายได้ก็ขึ้นตำแหน่งพอขึ้นตำแหน่งปั๊บก็จะไปร่วมงานมอบเข็มรับเข็มเกียรติยศประจำ
การขาย ก็ มา ประดับเข็มเกียรติยศกัน
เดือนของบริษัท
ล่าสุดก็คือที่
นะไปดูบรรยากาศครับ
ราชภัฏจอมบึงราชบุรีครับ
ครับ นะไปดูกันดีกว่าครับ
ครับไปดูกันเลยครับ
ผู้จัดการหมายป้ายแดงทุกท่านครับขอนิ้วโป้งขึ้นมาหน่อยขอนิ้วโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้ง ผู้จัดการต้องเสียงดังฟังชัดนะครับเราทำได้เยี่ยมดังๆเลยนะครับพร้อมแล้ว1 2 3เดี๋ยวนะเดี๋ยวดอกไม้อีกแล้วครับดอกไม้ดอกไม้ขอก่อนนะครับขอที่แล้วเราทำได้ ที่แล้วเราทำได้ ที่แล้วเราทำได้ สุดยอดครับตบมือดังๆให้กับท่านผู้จัดการหมายป้ายแดง อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่แล้วเราทำได้ที่แล้วเราทำได้ที่แล้วเราทำได้สุดยอดครับปรบมือดังๆกับท่านผู้จัดการหมายป้ายแดงทุกท่านนะครับ
บาทเท่านั้น ประสบความสำเร็จก็จะได้ขึ้นมายืนบนเวทีแบบนี้นะคะ